คายอ้อยอควายให้ไหลแลนทางกลอนยามอ่อนให้แผ่นพายตีนกายให้งามงอ ยามหอยามลำให้เสียงใส วอนวอนให้ฟังจากสะออนหลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดไหลลืมพันของปราดปองปัญญาเว้าจาบ่ร้องไห้ ตั้งโอ
อ้อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดคายอ้อดิ
บางเทื่อ สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นน่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเฮามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
กูเชื่อกันคนละแนวแล้ว
นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม